ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้นะครับ ก็ได้ทำการหล่อเสานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบเสาที่เราหล่อนะครับนี่ครับทุกคน ก็โอเคแล้วนะครับ เราก็ใช้ถังนะครับในการเป็นแบบนะครับ มีอยู่สองต้นนะครับนี่ครับทุกท่าน ก็เป็นเสาสองต้นที่ผมได้หล่อไว้ อันนี้ผมได้ยกพื้นนะนะครับ ก็จะก่ออิฐอิฐบล็อกเนี่ย มันก็จะสูงประมาณสองก้อน ก็น่าจะประมาณนี้ได้แหละนะครับ ความสูงของของพื้นนะนะ เราจะปรับพื้นให้มันสูงขึ้นนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ผมจะได้ทำอยู่นะครับทุกท่าน